เดี๋ยวมาดูประวัติคู่แรกกันก่อนนะครับ เปิดหัว ความเร้าใจผ่านหน้าจอช่อง True4U กดเลข 24 นะครับ ต่อกัน 1 ปอนด์นะครับ มุมแดงต่อให้ครับ 100 ปอนด์กับ 101 ปอนด์ครับ ขุนไกรครับ ชื่อพงศพัฒน์ ย่ำยวนนะครับ ลูกหลานจากฉะเชิงเทราครับ นี่ดีกรีก็เป็นระดับแชมป์มวยสยามภาคกลางครับ มีคุณบุรพาศรีพานะครับเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายสวังเสือครับ เมื่อเช้าก็มีศักดิ์สงครามพบธีรธรรม พามา ชั่งน้ำหนักนะครับ ผลงาน 61 ครั้งชนะ 46 แพ้ 13 เสมอ 2 ครับล่าสุดนี่ สวยเลยนะครับ ก็ชนะเก่งรบป1เดียวไว้ที่บุรีรัมย์ครับ ส่วนหนึ่งอำนาจครับนาราทิพย์มาริบุตรนะครับ ลูกหลานอำนาจเจริญนะครับ นี่ก็เป็นแชมป์อำนาจเจริญ 2 เส้นครับ แชมป์ภาคอีสานอีก 1 เส้นครับ ก็มีคุณอึ่งอุบลครับ สมชายใจชอบครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ 90 ครั้งชนะ 75 แพ้ 15 ผลงานหลังๆก็ ชนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ล่าสุดนี่ชนะคะแนนหมี 42 สันติมวยไทยครับ
ครับทางด้านของขุนไกรนะครับยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับ มีลูกเตะเจาะยางนี่เจ็บๆเหมือนกันนะครับในขณะที่โอ้หนึ่งอำนาจรูปร่างได้เปรียบนะครับคอยถีบสกัดแล้วก็ออกแข้งขวาสวยๆแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับ มาดูกันนะครับว่าไฟนี้เงาแล้วครับพอหลุดนี่โดนทันทีโอ้โหชิงจังหวะออกกันแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าไม่มีใครยอมใครแล้วครับขวาต่อขวานะครับคู่นี้นี่ใครชิงก่อนนี่ก็ได้เปรียบครับ
มวยรุ่นเล็กๆนี่ออกอาวุธกันไวนะครับดูครับ มาจะฟันศอกดื้อๆเลยครับหนึ่งอำนาจแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเอาทีบทีบทีบช่วงชกนี่ยาวจริงๆครับหนึ่งอำนาจมาโดนหมัดจิ้มไปครับขุนไกรก็ไม่ยอม
เอาละครับมาดูนะครับยกที่3นะครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเร้าใจขึ้นกว่าเก่าแน่นะครับเพราะตอนนี้มาแล้วครับทางด้านหนึ่งอำนาจเดินเข้าหาแล้วนะครับโอ้โหอาศัยความใหญ่ออกแข้งนำไปก่อนแล้วพยายามจับปล้ำในตีเข่านะครับมาดูว่าทางด้านของขุนไกรนี่ก็จะชิงเดินเหมือนกันครับตอนนี้พยายามจะเปิดเกมนี่นะครับเตะเจาะยางนี่โอ้โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับหนึ่งอำนาจมาดูวงในนี่ดูว่าขุนไกรนี่ไม่กลัวนะครับจะท้าแรกเลยแล้วก็ขึ้นบนด้วยเอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้เหมือนกันครับทางด้านของขุนไกร
ใครมวยเข่าอาชีพครับโอ้โหจังหวะจับขุนไกรครับล็อกได้น่ากลัวเลยครับไม่กลัวด้วยครับความยาวความใหญ่ ชวนทะเลาะเหมือนเดิมครับขุนไกรนี่ครับโดนซ้ายครับหนึ่งอำนาจตอนนี้มาเล่นฝีมือครับ
หนึ่งอำนาจนี่ตอนนี้ออกมาถอยตั้งรับนะครับอาศัยฝีมือแล้วนะครับมาดูครับว่ารับเยอะๆนี่ไม่ดีแน่นะครับเพราะขุนไกรนี่ท้าดวลตลอดครับ
โอ้โหนี่แหละครับชุดเล็กๆรุ่นใหม่ครับในสายงานของเพชรยินดีครับ โอ้โหเชื่อว่าอนาคตนี่คำว่ามวยค่าตัวเงินหลายหมื่นค่าตัวเงินแสนไม่น่าจะหนีไปไหนครับอ้าวเจาะล่างไปครับแข้งขวาสวนด้วยหมัดมามีหมัดแข้งขวาหลุดหนึ่งอำนาจคืนครับหักโอ้หักคอเลยครับเทมาไม่ล้มล้มไหมล้มไหมบิดไปบิดมาครับใช้แรงกันเยอะมากครับยกนี้
นี่ครับ เอ้าว่าวงในโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับโอ้ยกนี้นี่ทวีความดุเดือดเร้าใจขึ้นเรื่อยๆเลยครับ มาขุนไกรมาประเภทฝีมือวงนอกแต่ว่านี่ครับเดินเปิดเกมด้วย เดี๋ยวดูครับหนึ่งอำนาจนี่ครับมาอยู่ในเกมของหนึ่งอำนาจบ้างวงในหนึ่งอำนาจตีขุนไกรก็ตีโอ้โหนี่ครับมาแลกกันคนละทีเลย
ดูแล้วทางด้านของขุนไกรนี่พยายามจะเบียดสู้ในนะครับพอรู้ว่าวงนอกเนี่ยเสียเปรียบช่วงชกอยู่แล้วนะครับเบียดเข้าไปครับตอนนี้แล้วก็เวลาจับนี่ดูว่าจะจับแข็งแรงด้วยโอ้โหเอาละครับพออยู่นอกดูเอาละครับลูกนี้นี่เป็นทางด้านของหนึ่งอำนาจนะครับหวดแข้งได้สวยๆนะครับเอาละครับยกนี้ดูว่าทางด้านของหนึ่งอำนาจจะออกมาเปิดเกมเหมือนกันนะครับมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าโอ้แต่ว่าขุนไกรนั้นแข็งแรงเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับมีโต้ตลอดครับมาดูครับตอนนี้พยายามจะเบียดโอ้โหสาดแข้งซ้ายไปก่อนนะครับมาดูวงในเวลาจับล็อกเนี่ยดูว่าทางด้านของขุนไกรนี่จับได้เปรียบด้วยนะครับแข็งแรงแต่วันนี้นี่นะครับโอ้โหบิดเหลี่ยมแล้วแทงตามน้ำไปอีกดอกครับ
อ้าว โอ้โหคู่คีสูสีเหลือเกินครับยกนี้ยก4อ่ะยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับว่าสุดท้ายใครจะได้รับการชูมือครับ
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะออกกันนะครับเป็นทางด้านของหนึ่งอำนาจพยายามจะเบียดขยับเข้าหาออกแข้งขวาพอหลุดนี่โอ้โห โดนแข้งขวาของขุนไกรนี่โต้ทันทีครับ
โอ้ต้องแก้เกมกลางอากาศด้วยนะครับ ต้องรู้ว่าจังหวะคู่ชกนี่จะมาแบบไหนครับ เวลายังเหลืออีกประมาณ50วิครับยก4เตะต้องเตะให้โดนถ้าเตะหลุดนี่มาคู่ชกรออยู่แล้วครับ กรรมการเรียกทั้งคู่มาครับบอกนี่ยก4นะครับ ยก4อย่าเพิ่งเต้นครับออกอาวุธกันก่อนครับ
มาแล้วครับดูว่าหันไปทางไหนนะครับ ตัดสินให้ทางด้านของหนึ่งอำนาจนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเฉียดฉิวครับคู่นี้นี่โอ้โหถือว่าชกกันได้ประทับใจนะครับโดยเฉพาะใน4ยกแรกนั้นออกอาวุธแลกกันอย่างสนุกจริงๆครับ